รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุม เพื่อให้เท่าทัน ในมองจีนมุมใหม่ โดยโสภิต วังวิวัฒนา พบแขกรับเชิญ กูรูผู้รอบรู้เรื่องจีน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาดา เตรียมวิทยา อาจารย์คณะศิลปศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง
คือครบรอบ 100 ปีนะคะของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนจีนเขาตั้งเป้าว่าเขาจะต้องเป็นสังคมที่มั่งคั่งพอประมาณ และจะต้องเป็นสังคมนิยมที่ทันสมัยแล้วก็ยิ่งใหญ่ ซึ่งคนก็บอกว่าโอ้มันนานนะว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า โดยเป้าหมายหลักเนี่ยเขาคิดเลยว่า GDP และรายได้เฉลี่ยของประเทศเขาจะต้องคนในประเทศเขาเนี่ยจะต้องเทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้ว สิ่งสำคัญคือเขาจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาลดความเหลื่อมล้ำของคนในประเทศให้ได้ ซึ่งตัวนี้เขาจะมองว่า AI ควอนตัมแล้วก็พลังงานสีเขียวเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่ผลักดันให้เข้าสู่มาตรฐานโลก เรียกว่าเป็น China Standard 2035 ที่วางเอาไว้เพื่อให้เข้าถึงบรรลุในปี 2049
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านมาพบกับมองจีนมุมใหม่ทาง Thai PBS Podcast ค่ะ เรายังอยู่ในตอนที่คุยกันถึงเรื่องของอีก 10 ปีข้างหน้าจากปีนี้ 2025 นะคะ เพราะว่าฝันของจีนที่สีจิ้นผิงประธานาธิบดีได้ประกาศเอาไว้ตั้งแต่เมื่อตอนที่รับตำแหน่งเอาไว้เนี่ยมีหลายประเด็นเหลือเกิน แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการกำหนดว่าจีนจะเป็นผู้สร้างมาตรฐาน หรือว่ามาตรฐานของจีนเนี่ยจะได้รับการยอมรับในเวทีของนานาชาติระหว่างประเทศ คือ China Standard 2035 ตอนนี้เป็นตอนที่ 2 ที่เราคุยกันนะคะ เพราะว่าเราเห็นบางอย่างที่เรียกว่าปีนี้คือปีบรรลุของ Made in China 2025 ในการยกระดับแบรนด์หรือภาพจำสินค้าที่ผลิตโดยจีนว่าจะไม่มีภาพเดิมที่คุณภาพไม่ดีราคาถูกแล้วก็ใช้งานไม่ได้จริงแล้ว มันมีรูปธรรมเกิดขึ้นแล้วว่าตอนนี้กำลังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ว่าสินค้าแบรนด์จีนก็เป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในขบวนรถเดียวกันกับอุตสาหกรรมชั้นนำของนานาชาติได้แต่ว่าไปไกลกว่านี้เนี่ยนอกเหนือจากมิติที่บอกว่าจะนำในเรื่องของเทคโนโลยีนำในเรื่องของนวัตกรรม ก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจ มีเรื่องของการค้าการลงทุน และยังมีมิติที่อีกขั้นนึงที่สำคัญที่จีนเขาตั้งเป้าอยากจะไปคือเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้คนและสังคม ซึ่งไม่อาจแยกส่วนจากกันได้จีนทำยังไงในเรื่องนี้มีตัวอย่างอะไรบ้าง และรูปธรรมที่ทั้งสำเร็จแล้วเคยเป็นปัญหาในอดีตแล้วจีนพยายามอยากจะแก้มีอะไร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาดาเตรียมวิทยา จากคณะศิลปศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจะคุยกัน
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เกริ่นไปในตอนที่แล้วที่พูดถึงเรื่อง 2035 เป็นภาพฝันที่จีน ซึ่งถ้าเปรียบตัวเองเป็นมนุษย์คนหนึ่ง จะมีร่างกายแข็งแรงคือเศรษฐกิจมั่นคง จะมีสมองที่ฉลาดคือมีนวัตกรรมแล้วก็ล้ำหน้าแล้วก็ก้าวหน้า แล้วก็มีหัวใจที่อบอุ่น คือเป็นมนุษย์ที่มีสุขภาพดีเนี่ยนะ ทั้งร่างกายและจิตใจ หัวใจอบอุ่นคือสังคมเสมอภาค แล้วสังคมประเทศจะเป็นกินดีอยู่ดีไปด้วยกัน ตอนนี้อยากให้อาจารย์ขยายความในประเด็นที่3ที่พูดถึงเรื่องมนุษย์ แล้วก็แตะไปถึงเรื่องของความพยายามจะทำให้เป็นสังคมสีเขียวหรือการใช้พลังงานสะอาดที่ไปเกี่ยวพันกับการออกแบบนโยบายของการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ อันนี้กลับมาดูในเรื่องของหัวใจ เปรียบตัวเหมือนคนคนหนึ่งน่ะกินดีอยู่ดี ร่างกายแข็งแรง บ้านรวย แต่สุขภาพจิตไม่ดีไม่ได้ จีนเองก็ต้องการให้คนคนนี้เขามีสุขภาพจิตดี
อืม
ในสุขภาพจิตเนี้ยเปรียบเทียบเหมือนสังคม เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าประชาชนจีนน่ะมันจะมีความเหลื่อมล้ำสูง รัฐบาลจีนเองก็ต้องการให้คนจีนทุกคนใน 1,400 ล้านคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในนโยบายของจีนในเป้าหมาย 2035 ที่จะก่อให้เป็นบรรลุจนถึงปี 2049 เนี่ยต้องการให้มีความมั่งคั่งร่วมกัน คือทุกคนไม่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือ แต่วันนี้ทุกคนจะต้องมีการเรียนหนังสือที่ดี ไม่ได้จบแค่การศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชั้น 9 ปี แต่จะต้องรู้หนังสือรู้เทคโนโลยีไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือในชนบทมีสุขภาพดีทั่วหน้า แต่สิ่งอย่างหนึ่งนะคะที่จะต้องครอบคลุมเรื่องของสวัสดิภาพของการทำงาน คนทำงานทุกคนน่ะส่วนใหญ่ก็คือทำงานในแพลตฟอร์ม และที่ขาดไม่ได้เนี่ยคนหนึ่งคือกลุ่มไรเดอร์หรือกลุ่มไขว้ตี้
ผู้ส่งอาหารส่งของส่งสินค้า เพราะว่าการค้าออนไลน์เนี่ยเป็นมิติที่ขยายแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากจากทางฝั่งจีนเริ่มต้นจากอาลีบาบาเนาะตอนนี้กลายเป็นว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมีเยอะมาก แล้วแรงงานขนาดจำนวนมากเลยอยู่ในธุรกิจนี้ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง ในอดีตมันมีปัญหามากมากๆยังไงคะอาจารย์
คือน้องๆกลุ่มนี้ถ้าทำงานเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็แทบจะไม่มีเวลาพักเลย และยิ่งถ้าเป็นช่วง 11 เดือน 11 ไอ้วันคนโสดของคนจีนเนี่ยสินค้าที่มีการสั่งลดราคาเนี่ยจะต้องแบบกระหน่ำเขาจะต้องส่งให้ทันส่งให้เวลาไม่งั้นคือเขาอาจจะไม่ได้ค่าตอบแทน ปรากฏว่ามันทำให้เศรษฐกิจโตเร็ว แต่ว่ากลุ่มเหล่านี้ที่เป็นกลุ่มไรเดอร์เนี่ยกลับถูกทอดทิ้งจนกระทั่งมาถึง ในข่าวเร็วๆนี้ที่เราเห็นว่ามีแอปพลิเคชันแต่ละที่เนี่ยมีการที่จะแข่งขันกันจนกระทั่งที่ไรเดอร์ก็ต้องทำงานในเรื่องของการส่งชานมจนกระทั่งทั้งไรเดอร์แล้วก็น้องที่ขายชานมเนี่ยก็คือแทบจะร้องไห้เขาบอกว่าเพื่ออะไรแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันโตเร็วแต่ทำไมเราลืมเรื่องของคนทำงานไป ซึ่งไม่ใช่กลุ่มไรเดอร์อย่างเดียวในกลุ่มสาย tech ที่เราเคยได้ยินว่าคนจีนทำงานกันแบบ996
เซตมาตรฐานนี้ก็คือทำงาน 9 ชั่วโมงต่อวันไม่ใช่ 8 ชั่วโมงด้วยมาตรฐาน
คือเริ่ม
และ 6 วันต่อสัปดาห์ใช่ไหม
9 ค่ะ9โมงเช้าแล้วก็เลิกตอนเลข9 3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ซึ่งคนจีนบอกว่าอันนี้คือเรื่องปกติแล้วก็6วันนี่คือตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ก็บอกเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำในสายเทคหรือบางคนเนี่ยทำมากกว่านั้นคือแทบจะกินนอนอยู่ในบริษัทเลย ซึ่งก็บอกว่าถ้าเขาไม่ทำโอกาสการแข่งขันเนี่ยมันก็จะมา แต่จริงๆเนี่ยรัฐบาลจีนไม่ต้องการให้ภาพลักษณ์แบบนี้คือได้ออกไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นมิติที่ดูอันตรายมากกว่าในความเหลื่อมล้ำของสังคมเมืองหรือสังคมชนบท
ด้านหนึ่งการแข่งขันที่สูงมากในประเทศจีนมันสร้างค่านิยมและมาตรฐานชุดใหม่คือความหนักหนาหรือการที่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ในคนจีนเนี่ยเขารู้สึกว่านี่คือปกติ
ค่ะ
แต่ไม่ปกติสำหรับนานาชาติและประเทศอื่นๆว่ามนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรใช่ไหมอันนี้คือปัญหาที่จีนบอกว่าอยากจะแก้
ค่ะ อยากจะแก้แล้วปัญหาอย่างหนึ่งที่พบคือถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่โดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ในเทียบบ้านเรานี่ก็คือพวก Gen Z ซึ่งเด็กรุ่นนี้ก็คือจบในเป็นเด็กที่เกิดหลังปี 2000 จีนเกิดวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่านอนอยู่เฉยๆหรือผังถิง
ไม่ทำอะไรเลย
เด็ก เด็กไม่ทำอะไรเลยแต่ทีนี้เนี่ยการที่ใช้แรงงานหนักๆเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มที่เกิดหลัง70 80 ที่ทำงานหนักมากมากขึ้น ซึ่งจริงเขาบอกว่าเขาก็ไม่ต้องการให้เห็นภาพนี้เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ค่านิยมที่ดีที่จะต้องเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจที่เขาวางเป้าหมายเพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้ประเทศร่ำรวยแต่ต้องการให้ประชาชนทุกคนเนี่ยกินดีอยู่ดีไปพร้อมๆกัน
ในด้านหนึ่งเนี่ยสำหรับประเทศจีนเนี่ยถ้าบอกว่าคนยุคเก่าเติบโตมาด้วยค่านิยมและความคิดที่บอกว่าต้องทำงานหนักต้องขยันอดทนและอดออมเพื่อจะประสบความสำเร็จทำนองเดียวกันก็คิดว่าเมืองไทยเราคนในกลุ่มรุ่นหลังก็จะคิดด้วยวิธีคิดแบบนี้แต่คนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะไม่ได้คิดแบบนี้ละไม่ต้องทำงานหนักก็ได้แต่สามารถมีสตังค์ได้หรือประสบความสำเร็จได้ หรือทำงานน้อยแต่ได้คุณภาพมากก็เป็นชุดใหม่ที่เป็นความคิดอยากจะทำให้เกิดขึ้นรัฐบาลจีนมองเรื่องนี้ลักษณะเดียวกันไหมคะอาจารย์
มองลักษณะเดียวกันว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการที่ว่ากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยเหมือนกัน และซึ่งเขาอาจจะหนักกว่าเพราะว่าเขามีประชากรมากกว่าเราสิ่งที่เขาคือเขาบอกว่าไอ้เป้าหมายที่เขายังต้องการเนี่ยก็ต้องการให้ทุกคนเนี่ยมีสวัสดิภาพทางสังคมที่ดีขึ้นเหมือนกับถ้าคนเจ็บป่วยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ารับการรักษาพยาบาลได้จะไม่มีการอ้างว่าหมอไม่พอพยาบาลไม่พอเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจีนเริ่มมีการใช้ AI เข้ามาในช่วยระบบของโรงพยาบาลหรือถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆต้องซื้อยาได้ยาร้านขายยาจะต้องเปิด24ชั่วโมง แล้วถามว่าสถานที่นี้จากบ้านเรากับร้านขายยาเนี่ยอยู่ไกลกันก็ต้องมีคนไอ้ส่งยาตรงเนี้ยให้กับคนป่วยซึ่งอันนี้มองว่ามันเป็นแบบสังคมยูโทเปียได้เปล่าแต่ว่าจีนกลับทำได้จริงๆ
อืม และตอนนี้ก็เริ่มมีการใช้งานและในการเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเพื่อทดแทนกับเงื่อนไขเดิมที่บอกว่าคนไม่พอหรือบุคลากรไม่พอในการรองรับบริการเหล่านี้แล้วมันจะมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมในอนาคต
ค่ะ อนาคตก็จะมีสิ่งเหล่านี้คือมากๆขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเองตัวเองก็เคยใช้ประสบบริการตัวนี้ครั้งหนึ่ง
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นมีอาการป่วยและในมา
ตอนที่ไปอยู่เมืองจีน
ตอนที่ไปอยู่จีนเร็วๆนี้เองก็ไปทำงานวิจัยไปแค่2สัปดาห์เนี่ยแล้วพอมีอาการอาหารเป็นพิษปุ๊บเนี่ยเอ๊ะเราจะไปยังไงทั้งๆที่ก็อยู่ในมหาวิทยาลัยอะแต่ว่าไกลจากร้านขายยาเพราะว่าร้านขายยาในมหาวิทยาลัยก็มีแต่ว่าเป็นยาที่แบบเรียกว่าสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่พอยาที่เราต้องการจริงๆเนี่ยเอ๊ะจะไปยังไงเพราะว่ารถเราก็ไม่มีวิธีแก้เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่ากดแอปพลิเคชันหลังจากนั้นนะคะไม่ถึง10นาที ยามาส่งถึงหน้าห้อง
หมายถึงเป็นยาพื้นฐานที่สามารถสั่งได้โดยไม่ต้องมีใบรับรองใบสั่งยาจากแพทย์
ค่ะ และขณะเดียวกันถ้าเราต้องการยาที่ต้องมีใบรับรองจากแพทย์เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นมหาลัยที่อยู่ชานเมืองแล้วเป็นรอยต่อสามเมืองด้วยกันเนี่ยไปถึงร้านขายยาปั๊บก็จะมีคล้ายๆเป็นหน้าจอเนี่ยให้เรารอพบแพทย์ทางออนไลน์แล้วหมอก็จะถามอาการเราหรือซักอาการเนี่ยและหลังจากนั้นเนี่ยพอหมอกดตึ้งมาคนขายยาก็จะโอเคว่าหมออนุญาตนะให้ซื้อยากลุ่มเนี้ยซึ่งเป็นยากลุ่มปฏิชีวนะได้ที่เธอสามารถที่จะซื้อไปกินได้
อืม อ๋ออันนี้เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ใช่
ในตอนนอกเวลาทำการใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้มีนัดพบหมอ
ค่ะ
แต่แบบนี้เราต้องเสียค่าบริการไหมคะ
ไม่เสียเลยค่ะและยังกังวลว่าเราเป็นคนต่างชาติเนี่ยเราจะต้องมีการจ่ายอะไรเพิ่มไหมแต่ว่าอาจารย์คนจีนก็บอกไม่ต้องเพราะว่าอันนี้คือเท่าๆกัน
คือสวัสดิการพื้นฐาน
ขนาด พื้นฐานและขนาด
ที่จัดให้
แล้วก็ไม่ต่างกันว่าในเรื่องของสังคมตรงนี้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์แปลกใจที่ว่าทุกครั้งเราไปเนี่ยเราจ่ายราคาเต็มแต่พออาจารย์บอกว่าเอาหนังสือเชิญมาสิแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยมีบัตรอาจารย์บัตรครูไหมเราบอกมีแต่เป็นภาษาไทยนะก็บอกเอามาเป็นส่วนลดได้
นโยบายของฝั่งจีนนี่คือยังไงคะให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการศึกษายังไง
คือให้ความสำคัญกับบุคลากรการศึกษาคือไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะในคนในประเทศเขาแต่ให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการศึกษาและสายวิชาการเนี่ยคือจากทั่วโลกก็ทีนี้ก็คือจะย้อนไปในเรื่องของ China Standard เนี่ยใน 2035 ที่ว่าเขาต้องการดึงดูดนักวิจัยและก็ นักวิชาการจากทั่วโลกให้มาประเทศเขาขณะเดียวกันการที่มาอยู่ในประเทศเขาในช่วงนั้นเนี่ยคือไม่ใช่ว่ามาทำงานตีพิมพ์ paper แต่เขาจะมีความรู้สึกว่าให้เราเนี่ยเหมือนกับเป็นคนในประเทศเขาเองการใช้บริการอย่างที่ชดาไปใช้เรื่องของร้านขายยาเรื่องของการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานเนี่ยอันนี้พบความแตกต่างได้เปรียบเทียบว่าในปี 2015 ที่เราอยู่เซี่ยงไฮ้เนี่ยการรักษาพยาบาลเป็นแบบหนึ่งซึ่งมองว่าอันนั้นคือจะต้องรอคิวแต่ว่าวันนี้เรามา 2025 เราอยู่ที่ประเทศจีนและเป็นเมืองเล็กๆแต่การรักษาพยาบาลกับทันสมัยขึ้นมีการเก็บข้อมูลผู้ป่วยเนี่ยได้อย่างดีคือรักษาความเป็นส่วนตัวของเราได้อย่างดีแล้วก็มองว่าถ้าเป็นต่างชาติเราคิดว่าเราคงจะต้องจ่ายปกติเหมือนตอนที่อยู่เซี่ยงไฮ้เขาบอกไม่ต้องเพราะว่าด้วยความที่ว่าเธอเป็นบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้ขณะเดียวกันการไปพิพิธภัณฑ์หรือการใช้บริการหอสมุดเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้แล้วพิพิธภัณฑ์จีนก็คือเปิดให้ชมอยู่แล้วเป็นการฟรีแต่ถ้าบางที่เนี่ยที่ขึ้นในระดับที่เป็น
อืม
5A เนี่ยอาจจะต้องมีการ
มีค่าธรรมเนียมค่าตั๋วบัตรเข้า
ค่าธรรมเนียม ค่าตั๋วบัตรเข้าเขาก็ให้สวัสดิการที่ว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่เนี่ย อย่างซันเหมือนเสียที่ไปเนี่ยคนในพื้นที่เข้าฟรีไม่ต้องเสียเงิน
อืม
แล้วพอถ้าเป็นคนที่ต่างเมืองหรือต่างชาติเนี่ยก็ยังได้ค่าส่วนลดตรงนี้ได้
ในฐานะบุคลากรทางการศึกษาหรือคนที่รัฐบาลจีนมองว่าทำประโยชน์เพื่อสาธารณะหรือเพื่อส่วนรวมคือคนเหล่านี้จะได้สิทธิพิเศษช่วยสนับสนุนด้วย
แล้วก็กลับมาตรงนี้ก็คือเรียกว่ามันเป็นหัวใจอย่างหนึ่งที่ว่าไม่ใช่ว่าแข็งแรงสมองดีเรียนเก่งแต่ว่าคุณก็ต้องมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยซึ่งเหล่านี้จะเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ค่านิยมเนี่ยที่พัฒนาไปพร้อมๆกับเศรษฐกิจจีนเพราะจีนไม่ต้องการที่บอกว่าเขาเป็นประเทศที่รวยแต่ว่าไม่มีหัวใจ หัวใจของเขาเนี่ยคือยังลงลึกไปเรื่องของวัฒนธรรม
อืม
เราจะเห็นได้ว่าจีนพยายามเก็บความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยของเขาได้ดีและจีนก็ทำได้ดี
อันนี้หมายถึงเรื่องของเชิงวัฒนธรรมหรือความเป็นจีนผ่านวิถีชีวิตอื่นๆที่แตกต่างใช่ไหมคือก็ไม่ได้ทิ้งส่วนอดีตไปแต่กลับไปตรงเรื่องของตัวอย่างสวัสดิการที่อยากจะให้ครอบคลุมไปถึงกลุ่มคนที่ใช้แรงงานหรือกลุ่มคนที่อยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มการซื้อขายออนไลน์ที่งานหนักมากคือ996ในกลุ่มของดิจิทัลเนี่ยก็ยังคนละความหมายกับ996ในค่านิยมที่ใช้กับพวกแรงงานต่างๆนี่มันเป็นยังไงคะอาจารย์
ชีวิต เขามองว่าสิ่งเหล่านี้เขาเป็นตัวที่ขับเคลื่อนประเทศจริงๆเพราะว่าอีคอมเมิร์ซของจีนเนี่ยไรเดอร์เองก็เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจอีคอมเมิร์ซคนที่ทำงานสาย
อืม
tech ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ผลิตในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าเขามีคุณภาพชีวิตหรือสวัสดิการที่ไม่ดีเนี่ยมันก็อาจผลกระทบต่อประเทศจีนเนี่ยในระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนมองสิ่งเหล่านี้ที่ว่าจะต้องรักษาแล้วก็ให้สวัสดิการเนี่ยคนเหล่านี้ไว้คือเรามองว่าความเสมอภาคของจีนเนี่ยเขาจีนทำได้ว่าทุกคนเนี่ยคือเท่ากันในสังคมนิยมของจีน แต่สิ่งที่จีนเนี่ยทำในตอนนี้คือเป้าหมายหลักคือทำยังไงก็ได้ที่ว่าให้คนพวกนี้เขารู้สึกภูมิใจในอาชีพของเขา แล้วก็มองว่าเขาเนี่ยมีคุณค่าในทำยังไง บางครั้งรัฐบาลจีนก็อาจจะมีการประกาศว่าก็ไม่อยากให้พนักงานหรือทำงานอะไรที่มันหนักเกินไปเกินกว่าที่กฎหมายแรงงานในกำหนดแต่เพราะสิ่งนึงก็มีการที่สะท้อนกลับมาว่ารัฐบาลจีนหรือว่านายจ้างไม่ได้กำหนด
อืม
แต่เป็นสิ่งที่พนักงานหรือคนกลุ่มนี้เขาเต็มใจจะทำเพราะเคยมีการวิจัยแล้วก็มีการสอบถามในเรื่องของด้านสายสังคมวิทยากับเขาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ทำแล้วเนี่ยโอกาสคนอื่นอาจจะมาทำแทน
เพราะการแข่งขันมันเป็นตัวกดดันคือถ้าไม่ทำเขาจะเสียพื้นที่ไปหรือเขาจะได้รายได้น้อยลงและตกลงแนวทางที่รัฐบาลจีนเขาบอกว่าเขาพยายามจะช่วยเนี่ยมันได้ผลจริงเหรอฮะในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่ยินยอมหรือไม่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตาม
มัน ค่ะ มันก็ได้ผลนะคะ เพราะว่าถ้าในเรื่องของการหยุดยาวเงี้ยจีนก็จะมีพวกโปรโมชั่นแต่ละเมืองอ่ะ
อ่า
ให้ตรงนั้นมาหรือแม้กระทั่งว่าอย่างวันแม่ที่ผ่านมาของจีนอ่ะเดือนพฤษภาคมเขาก็จะมีสวัสดิการที่ว่าอ่ะให้ตั๋วหนังฟรีนะแล้วก็ให้พวกคุณเนี่ยให้คนกลุ่มเนี้ยพาภรรยาหรือคุณแม่ไปดูหนัง
อ๋อหมายถึงโปรโมชั่นหรือกิจกรรมเป็นช่วงๆที่เจาะจงกลุ่มของไรเดอร์หรือกลุ่มที่ทำงานหนักอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเฉพาะครั้งแต่ไม่ได้เป็นนโยบายระยะยาว
กิจกรรม ไรเดอร์ ค่ะแล้วก็แต่ละเมืองก็จะไม่เท่ากันหรือบางเมืองเนี่ยอย่างในเซี่ยงไฮ้
อืม
ในช่วงวันตรุษจีนน่ะก็จะมีในเรื่องของเงินแต๊ะเอียเงินหงเปาให้กับผู้สูงอายุเพราะว่าคนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนทำงานเก่าแล้วก็เคยที่จะเสียภาษีเยอะๆให้กับในเมืองก็จะให้สวัสดิการตรงนี้กลับคืนมาให้กับคน
อืม อืม
แล้วก็บางเมืองหรือว่าเร็วๆนี้จะได้เห็นในข่าวในของที่มณฑลกวางตุ้ง
ค่ะ
ที่ว่าจะช่วยเหลือในเรื่องของค่าสินสอดของหนุ่มๆคือดูแล้วก็ตลกว่าข่าวจริงข่าวปลอมไอ้ข่าวจริงๆเพราะว่าเราเห็นว่า ตอนนี้คนจีนนิยมอยู่กันเป็นโสดมากขึ้น
อืม
แล้วก็รัฐบาลก็มีการว่าใครแต่งงานตรงนี้ฉันจะช่วยเรื่องค่าสินสอดนะหรือถ้าเกิดการมีลูกก็ช่วยเรื่องของเด็กๆทั้ง3คนในครอบครัวเพราะว่าจีนพยายามที่จะกระตุ้นให้ครอบครัวหนึ่งอ่ะมีบุตรมากกว่า1 คนละ
หนึ่งคน
2คนละ3คนละแต่สังคมจีนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่มีลูกเลยหรือมีแค่คนเดียวแต่รัฐบาลจีนมองว่าไม่มีไม่ได้เพราะว่าคนเนี่ยก็คือทรัพยากรมนุษย์ที่จะต้องมาเป็นแรงงานเนี่ยมาเป็นทุนมนุษย์เนี่ยในสังคมประเทศเขาเพราะว่าจีนเองก็ประสบปัญหาในเรื่องของประชากรที่เกิดใหม่เนี่ยก็เริ่มที่จะลดลง
ก็ต้องดูว่านโยบายต่างๆเนี่ยจะได้ผลหรือจะจูงใจมากพอไหมนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นแนวโน้มที่ว่าทั่วโลกประเทศไทยเองก็เป็นเหมือนกันที่คนเป็นโสดมากขึ้นแล้วก็ไม่อยากจะมีลูกด้วยเหมือนกันมีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมคะที่เป็นนโยบายที่รัฐบาลจีนพยายามจะออกแบบเพื่อจะดูแลเรื่องของหัวใจในฐานะของชีวิตแล้วก็ผู้คนที่เป็นมนุษย์ในจีนเพิ่มขึ้น
คือเห็นชัดๆเนี่ยเด็กๆจีนเวลาเข้าโรงเรียนเนี่ยพ่อแม่จะห่วงเรื่องอาหารเช้าไปทานอาหารเช้าที่โรงเรียนได้แล้วก็กลางวันทานอาหารที่โรงเรียนซึ่งการทานอาหารกลางวันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่ละแล้วเขาบอกว่าจีนบอกไม่นิยมให้เด็กๆทำข้าวกล่องไปเพราะว่าเขาบอกว่าข้าวกล่องเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่ทำไปเนี่ยมันสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับเด็กๆก็เลยบอกเอ๊ะทำไมเขาคิดได้ยังไงตรงนี้ในมุมมองตรงนี้เราก็มองไอ้การทำข้าวกล่องมันน่าจะประหยัดหรือว่าการที่จะเอาข้าวไปทานที่โรงเรียนของเด็กๆเนี่ยแต่จีนเขาบอกว่าเช้าเด็กๆเล็กๆเนี่ยมาทานข้าวที่โรงเรียน
เตรียมเพิ่มให้
เตรียมเพิ่มให้ในมื้อเช้าส่วนมื้อกลางวันเป็นมื้อปกติและขณะเดียวกันว่าจีนเนี่ยเราทราบว่าในมื้อเย็นๆเนี่ยเด็กๆก็จะไม่ค่อยพ่อแม่ที่ทำงานเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะมารับลูกได้เด็กๆก็จะมีพวกกิจกรรมแบบฟุตบอลเล่นดนตรีหรือว่าเต้นก็จะมีมื้อเย็นนะอีกซึ่งเหล่านี้ถ้ากลับไปมองว่าในเด็กตั้งแต่ประถมในช่วงเวลา6ปีเนี่ยโภชนาการก็จะถึงทั้ง3มื้อซึ่งรัฐบาลจีนเป็นคนที่ให้
อืม ส่วนนี้หมายความว่าพ่อแม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหม
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อเป็นสวัสดิการพื้นฐาน
พื้นฐาน
รัฐบาลจีนมีแนวทางยังไงคะที่จะช่วยทำให้เรียกว่ามีสวัสดิการถ้วนหน้าแล้วก็ดูแลเด็กๆที่อยู่ในช่วงวัยของการเรียนรู้ในชั้นประถมกับมัธยมด้วยค่ะอาจารย์
ในช่วงประถมเนี่ยก็คือ6ปีเหมือนบ้านเรานะคะเด็กก็จะเข้าเรียนตามทะเบียนบ้านของผู้โครวมทั้งเด็กที่มีพ่อแม่เนี่ยเข้ามาทำงานในต่างเมืองเนี่ยเขาก็จะได้โอกาสในการเรียนตรงนั้นน่ะเท่าๆกับเด็กที่มีทะเบียนบ้าน
อืม
อาหาร3มื้อมีให้ในโรงเรียนเพราะว่าเขาต้องการให้โภชนาการเนี่ยถึง
ซึ่งอาหารที่ว่านั้นน่ะเตรียมให้ด้านหนึ่งก็คือลดรายจ่ายหรือลดภาระของพ่อแม่ในการเตรียมแต่ว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่พ่อแม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มมาให้ไหม
ไม่ต้องค่ะอันนี้เป็นสวัสดิการที่รัฐบาลเป็นคนให้เพราะว่าสิ่งนี้ก็คือสวัสดิการที่เป็นสังคมที่เป็นหัวใจที่เขาต้องการพัฒนาทุนมนุษย์
อืมอันนี้เกี่ยวพันกับเรื่องของการสร้างคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นอนาคตของประเทศใช่ไหมคะแล้วก็มีมิติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพยายามจะลดช่องว่างความรวยความจนระหว่างเมืองกับชนบทอันนี้เขาออกมาในรูปแบบรูปธรรมของแผนหรือวิธีการทำงานยังไงบ้างคะ
ลดช่องว่างระหว่างเมืองและชนบทรูปธรรมที่ยังเห็นชัดเจนนะก็คือพยายามที่จะไม่อยากให้คนที่อยู่ในชนบทนะคะเข้ามาในเมืองใหญ่มากขึ้นในการทำงานเรื่องของการกระจาย
ความเจริญ
ความเจริญเนี่ยจะเท่าเริ่มจะเท่าเทียมกัน แล้วก็เรื่องของการศึกษาเขาก็ไม่อยากจะให้เด็กที่อยู่ในเมืองเล็กๆเนี่ยคือต้องมาเข้าสอบเข้าแข่งขันในเกาเข่าหรือสอบเข้ามาที่เขาเรียกกันว่าเหยียนเข่าที่เป็นระดับปโทเนี่ยในเมืองใหญ่ๆก็จะมองว่าเขาต้องการที่จะสร้างมาตรฐานในมหาวิทยาลัยในประเทศจีนน่ะให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด
เห็นตัวอย่างอันนึงก็คือการพยายามจะไปพัฒนาและส่งเสริมเมืองรองใช่ไหมคะแล้วก็มีการจัดรูปแบบเป็นคลัสเตอร์ไม่เอาหลายๆเมืองในกลุ่มเดียวกันที่อยู่ใกล้ๆในเชิงพื้นที่ถ้าอย่าง ในเมืองใหญ่อย่างปักกิ่งก็
เกาสุ
จริงๆจี้ใช่ไหมปักกิ่งเทียนจินตรงเนี้ยที่การรถไฟความเร็วสูงเดินทางสะดวกก็คือพัฒนาขยายเพิ่มขึ้นและขยายต่อไปเป็นกลุ่มต่างๆอันนี้ก็จะเป็นช่วยตอบโจทย์ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ว่าพอเมืองรองเจริญแล้วก็ไม่ต้องขวนขวายไปไกลบ้าน
ใช่ค่ะ
ยังสามารถทำงานที่บ้านได้ใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีอาหารดูแลแล้วมีเรื่องของสุขภาพที่ดูแลแล้วมีเรื่องของการศึกษาที่ดูแลแล้วแต่การใช้ชีวิตและการเชื่อมโยงกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมสีเขียวอันนี้ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจว่าจีนออกแบบหลายหลายกลยุทธ์หลายวิธีการยังไงบ้างคะ
จีนเนี่ยพยายามที่จะลดการใช้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้น้อยลง เห็นได้ชัดเจนว่าเวลาเราไปประเทศจีนเนี่ยหลังๆเนี่ยจะเห็นในเรื่องของการใช้พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมากขึ้น
แล้วมันส่งผลไปถึงระดับประชาชนในพื้นที่ในชุมชนการสร้างสวนสีเขียว15นาทีเดินและอื่นๆหรือ3นาทีเดินถึงเนี่ยเขาทำอะไรบ้างคะ
ถึง การสร้างสวนสาธารณะอย่างในเซินเจิ้นเซินเจิ้นนี่เป็นเมืองใหญ่ใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราเนี่ยคาดไม่ถึงว่าวันนี้เซินเจิ้นสามารถที่จะมีสวนสาธารณะมีพื้นที่สีเขียวเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้งานเนี่ยร่วมกันเนี่ยมากขึ้นเพราะว่าเราทราบกันว่าบ้านในประเทศจีนเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนเป็นอาคารเป็นแฟลตเป็นอาคารชุดเนี่ยและการเข้าถึงพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันจะน้อยลง
เป็นแฟลตคอนโด อ่า ค่ะ
และการที่ว่าวันนี้เราจะไปสวนสาธารณะเราต้องนั่งรถไปไกลเหมือนเมื่อก่อนอ่ะต้องแบบว่าวันนี้ฉันต้องจับรถไฟใต้ดินเพื่อที่จะไปแต่วันนี้ไม่ต้องคือจากที่หน้าประตูบ้านเนี่ยไม่เกิน15นาทีสามารถเข้าถึงพื้นที่ตรงนั้นได้การออกกำลังกายได้
คอนเซ็ปต์สวน15นาทีเดินเนี่ยเมืองไทยหลายพื้นที่ก็ประยุกต์แล้วก็เอามาเป็นโมเดลที่ลองทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าผลสัมฤทธิ์เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยต้องดูในแต่ละพื้นที่ด้วยแต่ตัวนี้พอออกแบบมาแล้วมันใช้ได้จริงไหมฮะคนจีนเขาบอกว่ามัน work ไหม
คนจีนก็ดูว่า work นะคะกับการที่แบบว่ากลางคืนช่วงหัวค่ำเนี่ยเลิกงานไปออกกำลังกายไปเดินกันรอบสวนสาธารณะจะเห็นว่าคนจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ว่าคนเนี่ยเดินได้มากกว่า 19,000 ต่อวันแล้วก็เขาได้เปรียบอย่างว่าถ้าเป็นพวกเมืองที่อยู่ทางตอนใต้เมืองที่อยู่ทางตอนใต้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นภูเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ภูเขาเนี่ยล่ะเป็นฉงชิ่งอย่างเงี้ยหรือว่าแถวยุนนานเงี้ยเขาจะเอาภูเขาใกล้ๆเนี่ยทำเป็นสวนสาธารณะ
ฉงชิ่งอะไรเงี้ยนะ อืม
คนแต่เช้าก็สามารถที่จะเดินขึ้นเขาได้ตอนเย็นก็เดินลงเขามาแต่ก็จะมีเวลาว่าใช้บริการเนี้ยได้ถึงกี่โมงเพราะว่าอันนี้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่จีนยังคำนึงถึงก็คือแม้ว่าสวัสดิการจะดีแต่ความปลอดภัยยังไงก็ต้องมาก่อน
อืม
เพราะว่าอย่าง6 โมงเย็นเขาจะไม่ปล่อยให้คนเดินเข้าไปในสวนสาธารณะในช่วงเวลามืดๆยิ่งในฤดูหนาว
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับในเรื่องสร้างคุณภาพชีวิตของผู้คนในเชิงมิติที่แบบว่าดูแลด้านจิตใจเนาะทั้งหมดเนี่ยแผนที่พูดถึงกันบอกว่าทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องของการพัฒนา innovation นวัตกรรมและการพยายามจะสร้างคุณภาพชีวิตของคนให้ปรับให้ดีขึ้นเนี่ยให้เป็นมนุษย์ที่แข็งแรงของปี 2035 มันเป็นบันไดขั้นต่อเพื่อจะไปสู่แผนของปี 2049 ที่จีนจะครบรอบ100 ปีของการก่อตั้งประเทศยังไงคะอาจารย์
คือครบรอบ 100 ปีนะคะของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนจีนเขาตั้งเป้าว่าเขาจะต้องเป็นสังคมที่มั่งคั่งพอประมาณ และจะต้องเป็นสังคมนิยมที่ทันสมัยแล้วก็ยิ่งใหญ่ ซึ่งคนก็บอกว่าโอ้มันนานนะว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า โดยเป้าหมายหลักเนี่ยเขาคิดเลยว่า GDP และรายได้เฉลี่ยของประเทศเขาจะต้องคนในประเทศเขาเนี่ยจะต้องเทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้ว สิ่งสำคัญคือเขาจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาลดความเหลื่อมล้ำของคนในประเทศให้ได้ ซึ่งตัวนี้เขาจะมองว่า AI ควอนตัมแล้วก็พลังงานสีเขียวเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่ผลักดันให้เข้าสู่มาตรฐานโลก เรียกว่าเป็น China Standard 2035 ที่วางเอาไว้เพื่อให้เข้าถึงบรรลุในปี 2049
ถ้าอาจารย์สรุปรวมอีกคำหนึ่งเพื่อที่จะอธิบายว่าภาพลักษณ์ที่จีนเขามีฝันแล้วก็จะไปให้ถึงเนี่ยเขาต้องการจะเป็นแบบไหน
อย่างในด้านของภูมิรัฐศาสตร์ จีนน่ะก็จะพูดถึงด้านของประเทศในกลุ่มอาเซียน แล้วก็กลุ่มประเทศ CLMV เนี่ยมาก
ค่ะ
เขาบอกว่าในภาพตรงนี้ถ้าออกมาเนี่ยเราจะอยู่ใต้เงามังกรหรือว่าใต้เงาอินทรีถามว่าอยู่ใต้เงามังกรคือไง คือมาตรฐานที่มันอยู่ใน China Standard ในตอนนี้ที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎและกติกาเนี่ยที่จีนเป็นผู้กำหนดขึ้น สังคมและวัฒนธรรม บางครั้งเนี่ยเข้ามากับเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างแอปพลิเคชัน TikTok หรือว่าไอเสี่ยวหงซู สิ่งเหล่านี้มันเป็น soft power หรือ control power อันนี้เราก็เริ่มไม่แน่ใจ แต่ว่าสิ่งนี้เขาทำได้ประสบความสำเร็จที่ว่าทุกคนยอมรับที่ใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้
มีความคุ้นเคย
มีความคุ้นเคย
เป็นมิตรมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการพยายามที่จะผลักดันเรื่องของเงินสกุลเงินหยวนให้เป็นเงินตอนนี้เข้าไปอยู่ในตะกร้าเงินโลกแล้วนะแต่ว่าจะสามารถทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาใช้เพิ่มมากขึ้นและได้รับการยอมรับแล้วก็ลดทอนอำนาจของเงินดอลลาร์กับเงินยูโรได้หรือไม่เนี่ยก็เป็นโจทย์ที่จีนอยากจะไปให้ถึงเหมือนกัน และมีภาพอีกภาพหนึ่งอาจารย์บอกว่าอยู่ใต้เงาอินทรีหรือใต้เงา
มังกร
มังกรเงาอินทรีเรารู้กันว่าหมายถึงอเมริกาสิ่งนี้จีนเขากำลังพยายามทำอะไร
สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือไม่ได้ว่าใช้เรื่องของการเงินเรื่องของการคนเข้ามา control ในประเทศในกลุ่มอาเซียน เพราะเราจะเห็นว่าตอนนี้ไปไหนเราจะเห็นพวกกลุ่มจีนใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในไทยในมาเลเซียในเวียดนามเนี่ยเยอะมากที่เข้ามาเป็นนักลงทุน แต่จีนเขาบอกว่าสิ่งตรงนี้ไม่ใช่ แต่สิ่งที่ใต้เงามังกรนี่คือเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีที่ว่าเราใช้มันจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปแล้วตอบได้ทุกคนว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านใครที่ไม่ได้มาจาก Made in China บ้าง
ในพศนี้
ในพศนี้ทุกคนจะต้องบอกไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศโทรทัศน์หรือเครื่องใช้ในครัวตู้เย็นแทบจะมาจาก
ตู้เย็น
Made in China บอกว่านี่แหละเรากำลังอยู่ในใต้เงามังกรเรารู้ตัวไหม
ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญค่ะอาจารย์ก็นำมาสู่คำถามว่าเรารู้ตัวแล้วทำอย่างไรที่ทำให้เราไม่ถูกควบคุมหรือถูกครอบงำอันนี้เป็นโจทย์ที่คนไทยเราต้องเจอสถานการณ์แบบนี้อาจารย์มีข้อสังเกตมีคำแนะนำไหมคะว่าเราจะต้องกำกับดูแลตัวเองยังไงให้ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจหรือใต้เงานั้นโดยที่ไม่มีข้อต่อรอง
เพราะจริงๆเนี่ยตอนนี้ทุกคนบอกว่าอันนี้มันซอฟต์พาวเวอร์จีนหรือเปล่าแต่ชาดามองว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ control power สิ่งที่ control เราเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวและการที่จะไม่ตกอยู่ใต้เงาเนี่ยนะเราคิดง่ายๆเนี่ยในเรื่องของความมีสติแล้วก็ความพอเพียงอันนี้คือในส่วนตัวของมุมมองของชาดานะคะคือมองว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้เลือกที่จะเลือกใช้ได้เพราะเราคือผู้บริโภคเราอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าเรายอมรับว่าในสังคมไทยตอนนี้จะมี2กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่อวยจีนเต็มที่บอกทุกอย่างต้องเป็นของจีนนะจีนได้ดีแล้วบางกลุ่มก็จะบอกเป็นกลุ่มที่ต่อต้านจีนก็บอกอย่าเลยเดี๋ยวก็เป็นขยะเดี๋ยวก็ของที่ไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเรามีสติเนี่ยเราคิดเองพิจารณาเองว่าสิ่งเหล่านี้มันมีคุณค่าเหมาะสมกับเราไหมมันมีความจำเป็นกับเราไหมและขณะเดียวกันบางอย่างเนี่ยของเราเนี่ยเราก็ประหยัดที่ผลิตได้อย่างคนจีนเนี่ยเขาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความละเอียดนะอย่างการในเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราเป็นประเทศที่จีนให้ความสนใจในการมองในการผลิตเพราะว่าคนไทยมีความละเอียดหลายๆอย่างในโรงงานต่างๆเนี่ยที่ทำในเรื่องของอุปกรณ์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มาจากไทยแถวอยุธยาหรือว่าในแถวของนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังหรือในแถวนิคม ECC เนี่ยจีนเขาจะมองตัวนี้ว่าเราเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นเบื้องหลังของการผลิตของเขา
เพราะฉะนั้นกลับมาตรงที่ทำให้เราเท่าทันและไม่ตกอยู่ใต้อำนาจการครอบงำหรือควบคุมโดยไร้เงื่อนไขอาจารย์มีคำแนะนำใช่ไหม
อย่างในเรื่องของโน้ตฮาวเรารู้ว่าเราเรียนรู้โน้ตฮาวจากเขาเนี่ยแต่การที่จะใช้ทรัพยากรหรือคนเนี่ยเราได้ใช้คนของเราเนี่ยเต็มที่เราหรือยังเราเห็นชัดเจนว่าอย่างในเรื่องของโรงงานต่างๆเนี่ยนายช่างหรือว่าเจ้าหน้าที่หลายๆคนเนี่ยที่มาจากประเทศจีนแต่ว่าทำไมเราไม่เอาโน้ตฮาวตรงนี้มาพัฒนาคนในประเทศเราเพราะจีนเคยทำสิ่งเหล่านี้มาใช้พัฒนาการประเทศเขาจีนรับการลงทุนจากต่างชาติแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อรับการลงทุนแล้วเนี่ยในช่วงหนึ่งที่จีนเปิดประเทศสมัยท่านเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยจนมาถึงในยุคของท่านสีจิ้นผิงเนี่ยรับการลงทุนจากต่างชาติแต่ว่าจีนเองก็รับโน้ตฮาวจากประเทศทางตะวันตกขณะเดียวกันจีนก็ใช้โมเดลนี้กับประเทศในกลุ่มอาเซียนเราก็อาจจะใช้โมเดลตรงนี้ตามโดยที่ว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราเรียนรู้จากเขาแต่ก็ให้คนของเราเนี่ยได้เรียนรู้ในการทำงานตรงนี้ไปด้วยโน้ตฮาวไปด้วยเพราะเราจะไม่ได้อยู่ในใต้เงาเขาแต่ว่าทุกคนจะต้องเติบโตและก้าวไปพร้อมกันไม่มีใครอยู่ใต้เงาของใครอะค่ะ
อาจารย์ชาดาสรุปได้น่าจะชัดเจนที่สุดนะคะเราควรจะต้องยืนผงาดได้ด้วยตัวของเราเองและไม่ตกอยู่ภายใต้เงาของใครตลอดไป แต่ว่าหัวใจสำคัญนั่นก็คือว่าเราสามารถจะเลือกรับปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหน นี่เป็นความตั้งใจของมองจีนมุมใหม่นะคะ ที่จะเอามุมต่างๆเนี่ยมานำเสนอให้เห็นทั้งด้านที่เป็นบวกและด้านที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาดาเตรียมวิทยาจากคณะศิลปศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดิฉันโสภิต หวังวิวัฒนา วันนี้เราส่งคนลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามฟังรายการมองจีนมุมใหม่ ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast กดติดตามสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook Twitter Instagram และ YouTube Thai PBS Podcast Thai PBS Podcast View the world via the voice.